สวัสดีครับซูเปอร์โบ๊ทนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่จิ๊บออโต้คาร์สาขาชลบุรีนะฮะศูนย์รวมรถยนต์มือ 2 คัดสภาพดีเกรด A นะฮะเรียกได้ว่าขายดีที่สุดในจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้นะครับผมเรามีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า 100 คันนะครับและโปรโมชั่นส่งท้ายปีนี้นะ ผมจะมาบอกให้เลยว่าเราเริ่มใช้โปรนี้กันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับก็คือ 1 เลยออกรถฟรีดาวน์ค่าใช้จ่ายไม่มีเลยนะครับ0 บาทนะครับ2จากราคารถปกติเนี่ยจากราคาตั้งขายปกติเนี่ยเราลดกันไปเลยคันละ 30,000 บาทนะฮะและที่พิเศษไปกว่านั้น ลูกค้ากู้เต็มจัดเต็มรับเงินสดๆกลับบ้านอีก 20,000 บาทครับผม ตรงนี้โปรโมชั่นนี้เราบอกได้เลยว่าค่อนข้างร้อนแรงเลยนะฮะและเดือนที่แล้วนะครับลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนาะก็ได้รับสิทธิพิเศษตรงนี้กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพากันไปดูเลยว่ามีใครบ้างนะครับผมไปเลยฮะ
ให้จริงแจกจริงรับเงินสดกลับบ้าน 20,000 บาทค่ะ
ฟรีดาวน์แล้วก็ได้รับเงิน 20,000 บาทกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ดีครับ เนี่ยมาออกรถ Fortuner กับร้านจิ๊บออโต้คาร์ก็คือได้รับเงิน 20,000 บาทจริงๆนะครับเนาะ
ได้รับจริงครับ
ครับผมได้รับเงินจริงๆ 20,000 บาทกลับบ้านครับผม
จิ๊บออโต้คาร์ให้จริงแจกจริงให้เงินสดกลับบ้าน 20,000 บาทค่ะ
รับจริงแจกจริงรับเงินกลับบ้าน 20,000
ให้จริงแจกจริงอีหลีครับ 20,000 บาทครับ
ให้จริงแจกจริงรับเงินสดกลับบ้าน 20,000 ค่ะ
จิ๊บออโต้คาร์ให้เงิน 20,000 บาทจริงๆครับผม
ค่ะวันนี้มารับรถแล้วนะคะรถดีต้องจิ๊บออโต้คาร์ค่ะออกรถ0 บาทแถมได้เงินกลับบ้านอีก 20,000
ให้จริงแจกจริงออกรถกับจิ๊บออโต้คาร์นะครับได้รับเงินสด 20,000 ครับผม
ออกรถที่จิ๊บออโต้คาร์ได้เงินกลับบ้านจริงค่ะ 20,000
พี่ได้เงินรับเงิน 20,000 บาทจริงๆเนาะ
ได้รับจริงๆ
อันนี้ก็คือ 20,000 บาทนะครับลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับอันนี้พี่ได้รับเงินจากทางร้านจริงๆเนาะ 20,000 บาทครับผม
รถสวยบริการดีแนะนำจิ๊บออโต้คาร์เลยครับ
บริการดีทุกอย่างครับผมรถสวยแถมเงินกลับบ้านอีก 20,000 บาท
ก็ใครที่สนใจนะฮะรถมือ2สภาพดีๆราคาถูกๆนะครับบริการดีนะฮะรถไม่มีปัญหาเลยครับติดต่อได้ที่จิ๊บเลยนะครับ
ให้จริงแจกจริงต้องจิ๊บออโต้คาร์
ออกรถกับจิ๊บออโต้คาร์ออกง่ายบริการดีแถมเงินกลับบ้าน 20,000
เห็นไหมฮะลูกค้าได้รับโปรนี้กันจริงๆนะครับผมแล้วก็มีรีวิวกันมากมายเลยนะครับผมสุดท้ายนี้นะเดือนสุดท้ายแล้วด้วยสำหรับโปรโมชั่นนะฮะที่ว่าแจกเงินกลับบ้าน 20,000 นะครับใครที่สนใจหรืออยากสอบถามหรือสงสัยตรงไหนติดต่อสอบถามได้ที่หน้าเพจเลยนะครับขอบคุณมากครับ